สวัสดีครับทุกคน มะเหนกโคกโสกติ้วครับ มื้อนี้พาเบิ่งห้องน้ำครับ ราคา 4,000 ครับผม ประตูเป็นประตูมือสอง กระเบื้องมือสอง บ่ได้ซื้อเลยครับ เป็นรื้อมาจากบ้านหลังเก่าครับ
โอ้ย หลายเลย เอามาใส่หน่อยเดียว
ทรายกับปูนเลย
ใส่หน่อยเดียว แล้วเอาน้ำมาหด เอาปรับลง ที่มันก็ตีแบบเสียง เขาบ่ได้ใช้หินหลายอะ เดี๋ยวมาถึง
หินมันหลายแล้วเนาะ
ยื่นสมมุติไปเลยว่า เฮ็ดดีเลย แต่ว่าให้มัน ตีแบบให้มันออกห่างออกจากเสาประมาณจัก 2 นิ้ว มันจะค่อยสิปึ๊บ มันจะได้อมตุ่มเสาครับ นี่ครับผม นี่แล้ว มันบ่ยากครับ เปิด
หลังคาก็มาอีกอาทิตย์หน้าตัว นี่อันเดียวพอบ่คิดว่า โอ้โห ปึ๊กเลยอะ
สองแผ่น ตีแห้งไหมตีได้ปูนตีถึงเลย เกียดให้เขา ตั้ง
ง้อไหม
เอามันตีไป เจาะ จะเจาะไม่สอดแต่เจาะไม่สอดมันบ่มีแห้งซอยโอ้ยปั่นหอด3เที่ยวแล้วมันถึงแล้ว
โอ้ยมันมีหูเก่าอยู่แล้ว โอ้ยตีตุปูนเขาปูนพะนะ
อ๋อตีซะเหรอ ตีแห้ง
จอกจอกมันก็ง้อไหม บูสอง แม่เนี่ยบดอกอาจารย์ <laughs> ต้องมีวิธีกันอีกไหม
ใส่ไป
เอาลองดู
เก็บปัจจุบันเงี้ยแมงก็ยังอ่อนแรงหัวนี่ก็ยัง
โอ้ยอันนี้ก็อ่อนนี่สิเบิดแล้วนี่
คนละแบบ
จำนี่บ่
เออตอนละปั๊บใส่ตัวใดตั้ง ว้าว
ไว้นี่ไม่ฟ้าใช่นี่บ่
ตั้งขึ้นเตะ ตั้งลงเลยตัว
ฮะ
หนึ่งลูกมันปั๊บแล้วก็ตีได้ตัว
ตีไรนอนบ่
ตีไปแล้วก็ได้แต่มันอยู่เสมอนี่
ตีไรนอนก็แนวตั้งดี
ตัวตั้งมันดิใช่ละ นี่ดิ
เดี๋ยว
ตั้งต้องเอาหนาหน่อยนี่ใส่ หน่อยว่านี่มันในหนาซีดิ
ตั้งใส่หนีตีใส่หนีได้เดี๋ยว ใส่หนี
ตั้งเลยดิ
เออ
ตั้งเลยก็ได้ มาตี ตั้ง ได้
เอ้าคือเป็นหู้สิหรอวะ บ่ได้เดี๋ยวนี้ ก็พาเบิ่งข้างใน 4,000 เบิดไปกับหยังครับ เบิดไปกับเสาปูน ชักโครกแล้วก็ หินปูนทรายครับ เป็นของเหลือครับจับมาใส่ ก็จะได้ประมาณนี้ เหลือเก็บงานครับตามช่องต่างๆครับ นี่ครับห้องน้ำงบ 4,000 วงกบนี่ก็เอาไม้ของเจ้าของครับไปให้ ช่าง เขาเฮ็ดให้ครับช่างอยู่ในหมู่บ้านครับ ค่าแรงเขาเอา150ครับ ต่ออันวงกบ แต่ต้องมีไม้ไปให้เขาครับผม